เซ็งว่ะ
เซ็งได
เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยจะดีว่ะไอ้หลานเอ้ย
อ่ะ ทำไม
ลูกค้าก็จะเอาที่ ถูกๆราคาดีๆเนื้อที่เยอะๆลุงน้อยไม่ค่อยจะหลับเลยเดี๋ยวนี้
อ้าว
โอ้ข้าวก็กินไม่ได้ลิ้นก็กร่อยไม่รู้รสตดก็เหม็นเหม็นโอ้ตอนนี้เฮ้ยมาเจอตรงนี้ดีว่ะ
ไหน
เฮ้ยนี่150 ตารางวา
190,000
190,000เอง
เอาไปเลย อยากได้ที่ถูกก็ดีนัก
โฉนดพร้อมโอนด้วยนะ
โฉนดครุฑแดงด้วยนะ ซื้อวันนี้เอาโฉนดกลับบ้านไปได้เลยเนาะ
มันจะมาคึกคืนสักหน่อยไม่ได้วะ
เอากองไปเอากองไป
เอา
เอากองไป
นี่ของลุงเนี่ย
เอากอง
มา
อ่ะไหนๆก็ไหนๆละ
อย่างเงี้ยมันค่อยจะมีกระปี้กระเป๋านะ
ไหนๆก็มา ที่ถูกๆแล้วราคาดีๆแล้วก็จัดไปครับผมรัวหน่อย โอเคแปลงนี้อยู่ที่ไหนโรง
เลิก แปลงนี้อยู่ที่อำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรี
เป็นแปลงโครงการแบ่งขายเนี่ยอยากได้แปลงเล็กใช่ไหม
เหลือไม่เยอะแล้วนะ อ่ะ
อันเนี้ยทั้งหมดเลย2 ไร่เกือบ2 งาน แต่เราแบ่งเป็นแปลงละ150เอาแบบให้ราคามันจับต้องได้เอา
อ่ะ
190,000เอายังไงอะ
190,000ต่อแปลงนะ
ไหนแปลงไหน190,000แปลงนี้เหรอ
อันนี้ไปแล้ว
อันนี้จองไปแล้ว
จองไปแล้วสิ
อ้าวเรียบร้อยอ่ะงั้นดูแปลงอื่น
อ่ะนี่มาจากตรงนี้หลักนี้เลย
นี่นะ โหลมแม่งพัดจนป้ายเป้ยขาดแม่งโอ้โหดูดิ คานไม่ไหวอะ
จากนี่เสากลางนี่ไม่ใช่นะ
อ่ะฮะ
เสานู้น
ไปยังข้างหลัง เนี่ยคือตั้งแต่150 วาเนี่ยคือตั้งแต่ธงเนี่ยใช่ป่ะไปยังข้างหลังนู่น
ข้างหลังโน้น
แล้วก็วิ่งข้างหลัง
วิ่งไปโน่น
แล้วก็มาชนเสานู่น
เสานี้เนี่ยใต้เนี่ย
เอางี้ข้างหน้าเนี่ยติดถนนสาธารณะใช่ไหม
ฐานะ
มันติดเท่าไหร่แปลงเนี่ยอ่ะ
อยู่ที่เกือบ15 เมตรอะเฮ้ย
แล้วมันก็จะไล่ข้างหลังไปใช่ไหม
ใช่
มี150 ตารางวาอยู่5 แปลง
5 แปลง
แล้วก็แปลงสุดท้าย126 ตารางวามัน160,000ประมาณเนี้ยประมาณ160,000กว่าประมาณเนี้ย นะเฮ้ยแล้วทำเลดีหรือเปล่า
เอาไฟฟ้ามาเนี่ยแรงต่ำ
เฮ้ยไฟฟ้าพร้อมิ
อ นเทอร์เน็ตมา
อินเทอร์เน็ตพร้อม
ประปาก็มี
ประปาพร้อม
ตรงนี้เราไม่ได้ยังไม่มีที่แล้วก็เดี๋ยวอาศัยฝั่งนู้นสิ
ปลูกบ้านได้เลย เฮ้ย
เนี่ยก๊อกน้ำก๊อกน้ำมันมาเส้นเดียวกัน
ไหน เนี่ยนะ เอายังไง
เปิดได้ไหมน่ะ <laughs> ล
ต้องลองดูก่อนว่าเขาต่อมาดมาหรือเปล่า
อง คุณพี่เขาอยู่เปล่า
เอาได้
นะ
ไม่ต้องห่วงปิดปิดปิดเดี๋ยวเขาว่า
เขาว่าเอา
รักไอ้นี่นี่หว่า
โอ้ยเขาไม่ว่าแล้วก็คุยกันเมื่อกี้เนี่ยเฮฮาเฮฮาหนุกหนานไปแล้ว
คือบ้านเรือนอ่ะมีอยู่บริเวณโดยรอบเลย
รอบๆเลย
หน้าถนนหินคุกก็จริงแต่ว่ามันเป็นถนนหินคุกบดอัดแล้วนะ
หมดอ่านแล้วสิ
เห็นไหมเนี่ยเอามีหลุมไหมเนี่ยอันนี้คือ
ง่ายๆเลยนี่วิ่งตามเสาไฟนี่ประมาณสัก300 เมตรเจอถนนคอนกรีต
คอนกรีตเป็น300 เมตร
แล้วก็วิ่งขวาขึ้นไปถนนลาดยางประมาณ1 กิโล เส้น ดอนเจดีหนองยะไซ เส้นนั้นเอง
เลี้ยวขวาเข้าตัวอำเภอหนองยะไซก็ประมาณสัก3โล4โล
4 กิโล
4 กิโลก็คือเป็นตัวอำเภอหนองยะไซใหญ่ โรงพยาบาล เซเว่นโลตัสปั๊มปตท.ตลาดใหญ่ อยู่ตรงนั้นเลย
ตรงนั้น
เพียงแค่4 กิโลเมตรเท่านั้นอ้าวคือเรียกว่าทำเลนี้เอาจบๆเอาคุณผู้ชม อันเนี้ยแบบเนี้ยจบๆเลยจะต้องการอะไรอีกเอาถูกก็ถูกแล้ว
บางคนบอกจะได้ที่ติดลาดยาง ที่ถมแล้ว กว้างๆราคามันหาไม่ได้แล้วทีเนี้ย
อันเนี้ยคือผมจัดเต็มแล้วนะ190,000นี่คือเต็มอึดแล้ว
ใช่
190,000แล้วพร้อมไปด้วยไฟพร้อมไปด้วยน้ำพร้อมไปด้วยถนนโฉนดก็พร้อมโอนเอาเหอะมีอยู่แค่ถ้าตอนเนี้ย150 วาเหลืออยู่แค่5 แปลง
อ้าวใช่
เอาตามนั้นนะ หนองหญ้าไซสุพรรณบุรี
ใช่
มีอะไรอีกไหม
มีหรือใครจะต้องการบ้านนี่เลย
ยังไง
แต่หลังนี้ไม่ได้ขาย
อ้าวพูดเพื่อ
คือให้ดูตัวอย่างไว้ เดี๋ยวเราก็มี connection ไม่ว่าจะเป็นขุดร่องถมดิน บ้านล็อกดาวน์และอะไรวะมีเยอะว่ะ
เยอะ
<laughs> เยอะจะอธิบายไม่ถูก
ทั้งหมดแหละเป็นบริการทั้งหมดเลย มาอยากได้ก็ติดต่อมาเบอร์ 080 563 5394 ครับผม
ข้อเสียเลยคือมันต่ำกว่าถนนประมาณสัก60 เซนเอา
เอาเนี่ยตามหน่อย ตามหน่อยแต่มาถมเอาหาดินข้างนอกมาถมเอานิดนึง
ถมเอาหรือ150 ตารางวาขุดไปสัก20 ตารางวาเอามาถมที่ปลูกบ้านแถวได้เลย
โอ้ยเอาดินข้างนอกมาถมสัก50 วามันก็ได้ เอาดินข้างนอกมาถมนิดเดียวเพราะแปลงมันเล็กไม่ต้องห่วง แลกกับเนี่ยอันเนี้ยหาแบบราคาดีๆราคาโดนๆไปแล้วเนี่ยเอาเหมาะให้เหมาะกับยุคเศรษฐกิจแบบที่ลุงบ่น ชัดหน่อย
แล้วใครต้องการแปลงตรงนี้ เราแถมต้นเหลืองปรียทรอีกประมาณสัก30
เหลือง
กว่าต้น
โอ้โหขุดเอาเลย
<laughs> มันขึ้นเอง
นี่ต้นใหญ่ต้นใหญ่ต้นใหญ่
โอ้ย ถ้ามันออกดอกเหลืองๆนะสวยเลยนะ
สวยสวย
เป็นแถวเลยอ่ะ
อ่ะจัดไป
ก็ฝากไว้ด้วย150 ตารางวา 190,000 บาทโฉนดพร้อมโอน อ่ะหนองยะไซสุพรรณบุรี
จ้ะ
วันนี้ไปแล้ว289 Lady Channel 289 Lady Channel โอ้โหทำบรรยากาศประกาศ <laughs> โคตร รับทำสื่อโฆษณาทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เจ้าของแบรนด์ เจ้าของสินค้าหรือตัวแทนจำหน่าย ทาง289 Lady Channel รับทำโฆษณาให้ท่านรับรองไม่ผิดหวัง หรือท่านจะเป็นเจ้าของกิจการร้านค้าเจ้าของอสังหา นี่เลยแต่ต้องดูโพยด้วย <laughs> โพยเพิ่งคลอดเมื่อกี้เนี่ยบทโอ้โหเหลือเกินเลยหรือผู้รับเหมาก่อสร้างสนใจติดต่อโฆษณาเรายินดีรับทำรับงานทั่วประเทศ ในราคามิตรภาพ บริการทุกระดับประทับใจไม่ว่าจะฝนไม่ว่าจะแดดไม่ว่าจะร้อนไม่ว่าจะหนาว เราก็ไปได้ทุกที่รับรองไม่ผิดหวัง
เฮ้ย ไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังเหรออ้าวแหมสนใจติดต่อ 080 563 5394 4 4 4 4 เอ๊ะโคตรไหมโธ่สุดยอดไหม
ไม่ธรรมดา